วันนี้เราไม่ทำกับข้าวค่ะ เราสั่งพิซซ่ากันมาอีกแล้ว แต่หน้าตาไม่เหมือนรอบก่อนเลยค่ะ แต่ร้านเดิมนะคะ แต่ความอร่อยนี้เหมือนเดิมค่ะ มาเลยค่ะ มาทานด้วยกันไหมคะ สั่งมา2ชิ้นเลยค่ะวันนี้นะคะ แล้วเราก็จะอบอีกรอบหนึ่ง แล้วก็เป็นตัวนี้ค่ะ ด้วยสปาเกตตี้นะคะ เนื้ออบค่ะ อบจนเปื่อยเลยค่ะ อร่อยมากค่ะ โรยชีสข้างบนด้วย นี่พิซซ่าเราได้แล้ว แต่ก็มาใส่ใบ เขาเรียกอะไร ใบกะเพราฝรั่งนะคะ ไม่รู้เขาเรียกอะไร จำไม่ได้นะคะ แล้วก็โรยด้วย อะไรอีก จำไม่ได้อีกค่ะนะคะ โรยนิดนึงค่ะ หอมหอมเลยค่ะ โรยเยอะๆค่ะ กลิ่นหอมชื่นใจค่ะ จากนั้นก็เป็นอันเสร็จพิธีนะคะ ทานได้แล้วค่ะ เรากินครึ่งหนึ่งนะคะ สามีกินครึ่งหนึ่งนะคะ ที่เหลือเราไว้กินมื้ออื่นเพิ่นว่า เฮ้ย นึกว่าจะให้กินคนละชิ้นนะคะ แต่ก็กินไม่หมดค่ะ ชิ้นใหญ่มากนะคะ นี่ แต่วันนี้รู้สึกว่า โอ้ย อร่อย อร่อยเลยค่ะ ยั่วๆเลยค่ะ ชีสเน้นๆเลยค่ะนะคะ แต่ใส่ชีสเยอะก็จะเค็มหน่อยนิดนึงค่ะ แต่ก็กำลังดีค่ะ มาเด้อค่ะเด้อ ทานด้วยกันค่ะ สามีบอกเธอถ่ายวิดีโออีกแล้วใช่ไหม แน่นอนค่ะนะคะ หัวเราะเราอีกแล้วค่ะ เราก็ไม่สนใจค่ะ สวัสดีนะคะ